ตามมา
ได้แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือช่อง Player Ploy นะคะ วันนี้พลอยกับคุณพ่อพลอยจะเล่นเลเซอร์ปืน มันไม่ได้เป็นเลเซอร์จริงๆนะคะ มันก็ แค่
พูดไปก่อนนะ
เป็น
เดี๋ยวป้าไปเอาถังก่อน
ก็คือก็จะเล่นยังไง มันก็จะมีปืนสองอันเป็นเซต อันใหญ่กับอันเล็ก ซื้ออันเล็ก ซื้ออันใหญ่มาเพราะว่ามันจะมีคู่หนึ่งไว้ใส่ตรงนี้ว่าดูว่าตายเปล่า ไม่ใส่น้ำแต่พี่เกียจใส่น้ำแล้วก็มันอึดอัดหน่อยถึงเราไม่ได้ใส่แล้วเราใส่ เสียงขอโทษนะคะเสียงดังนะคะ ก็คือ ถ้าเล่นยังไงก็คือเราต้องเปิดสวิตช์ข้างนี้ก่อนนะคะ ก็คือกด on นะคะมันจะมีเสียงนี้ ก็คือพอเสร็จเราก็ต้องเราอยากเปลี่ยนทีมสมมติเราอยากเปลี่ยนทีมนะคะเราก็ไปกดปุ่มสีนี้ข้างขวานะคะ มันก็จะมีบอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่า red team green team white team
Green team. White team. Blue team.
ก็คือเราเป็นเลเซอร์สีแดงก็คือเราจะเลือกสีอะไรกันดีนะ ถูกต้องค่ะ เราจะเลือกสีแดงกัน
Red team.
Red team แล้วก็สามารถเปลี่ยนเสียงปืนก็ได้ ก็คือกดข้างซ้ายนะคะ
Shotgun. Machine gun. Submachine gun.
จะมีบอกแบบนี้นะคะ
Single shot.
ก็คือ เราจะเลือก single shot กันนะคะ
Continuous fire.
แล้วก็ถ้าเผื่อกระสุนเราหมด สมมุติกระสุนเราหมดถูกไหมคะ มันมีศูนย์ก็คือมันจะมี health bar สองอันก็คือที่มีคนเยอะก็คือ ammo มันดูเหมือนคนเยอะ ก็คือมันคือกระสุนนะคะ และนี่คือหัวใจ ก็คือว่า อีกกี่ช็อตที่ผู้เล่นคนอื่นจะยิงเรา เท่าไหนถึงเราจะตายและแพ้ค่ะ ก็คือถ้าเผื่อ ammo เราหมดเรา มันจะมีปุ่มอยู่ข้างล่างที่มันดูไม่เหมือนปุ่มนะคะ เราก็กดสองครั้ง แล้วก็นี่นะคะ เหลือ 9 แล้วค่ะ ก็คือ 9 ก็คือ max level ของเกมนะคะ โอเค เราเริ่มกันเลยค่ะ ไปกันเลย ก็คือก่อนนั้นเราก็มีกระถางหนึ่งอันกับกระถาง สองอันนะคะ จะมีสองอันเพราะว่าไว้แอบเผื่อ แอบข้างหลัง สามารถแอบข้างหลังรถได้ด้วยค่ะข้างหลังเรา โอเคว้าว เริ่มกันเลยนะคะ ป้าเร็ว ป้า ป้าเลือกทีมก่อน
เลือกแล้วไว้ทีม
ไว้ทีม หนึ่ง สองสาม โอเคมาเหลือ9เลยนะคะเราจะแอบอยู่ข้างหลังรถกันนะคะ โอ้มันยิงไม่โดนนะคะ
เราเลือกทีมยังอ่ะ โอ้ย พลังชีวิตลดลงไป2ทีเลยโดนยิง
โดนยิงเลย มันยิงไม่ได้ค่ะมันแปลกจัง แอบอยู่ข้างหลังแต่ เอาไม่นะกระสุนเราเหลือศูนย์แล้วเติมกันกัน มันยิงเราไม่ได้หรอกยิงเข้ามาคงเสียแล้ว เราเหลือ 9แล้ว
เอ้ยทำไมยิงไม่โดน
ก็ดีมาก ไม่
โอ้ยทำไมป้าโดนยิงอีกแล้วอ่ะ
3
โอ้ยตายแล้ว
yes
game over
yes ชนะ
จะเหลือ0
เย้
นะขอ
ก็คือทุก
เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย
คนค่ะพลอยชนะนะคะก็คือพลอยเหลือ3เทลแล้วก็กระสุนมี 9 อัน
โอ้ยเหลือ3 คิวเหรอ
แล้วก็
โอ้ยเหลือ 0คิว
คุณพ่อพลอยจะตายแล้วนะคะแอมโมก็หมดพอดี โอเคราว2นะคะ ราวที่3ก็คือ final round นะคะคนที่ชนะ ได้ไป ได้ทำอะไรก็ได้
มาให้เขาดูก่อนไว้ที่ นี่เป็นพลัง9 9 9
ก็คือถ้าเผื่อเราอยากมี 9 ชีวิตเหมือนเดิมนะคะเราก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่นะคะ
9 ชีวิต
และมันก็เหลือ 9 แล้วนะคะ
เอายัง
แล้วก็เลิกทิ้งกันก่อน เราก็ต้องทำแบบนี้เพราะว่าแดดเยอะนะคะ
เปลี่ยน เอาใหม่เอาใหม่
มันถึงไหนวะ
แต่เหมือนตอนที่เราย้ายนี่ไง
โอเคทุกคนค่ะราวตรีนะคะ เราปิดเปิดกันไปครับ ไม่ใช่ราวสองคนนี้ใช่หรอ ราวสองหรือ
เราสอง
ราวสองนะคะทุกคน
อันนี้
ก็คือเราต้อง
มีพลัง
99
อยู่9เบิร์นอยู่6 นัด
แอมโมเหลือ6แอมโม
เริ่มแล้วนะ
โอเคแอบกันก่อนทุกคนแอบกันแอบกัน มันแอบกันตรงนี้ตรงนี้ง่ายสุดเลย ง่ายมากเหลือ9ชีวิต
เอ้ย
ตายแล้วเหรอ Yes
ทำไมของพลอยชนะอีกแล้วงงจังเลย
มันง่ายมากเลยพอแค่อยู่นิ่งเอง
เออ เอ้ยไม่โดนเลยทำไมป้าโดนอยู่คนเดียว
โอเคทุกคน Player Ploy ชนะรอบนี้นะคะ
ศูนย์อีกแล้ว
2-0 โอเค Player Ploy ชนะเหลือ 99 Player Ploy ไม่ได้โกงนะคะ
งง
Player Ploy ทำจริง
เออโกงมะเนี่ย
ไม่ได้โกง มันแค่ไม่โดนเองพอยิง ใครยิงเร็วใครยิงเร็วกว่าจะตายก่อน
ไหนดูซิไหนป้าลองยิงดูดิเข้าป่ะ ลงป่ะ
8
8เออ ลงนี่นะไหนดูนะอ่ะให้เขาให้เพื่อนดูก่อนดีว่าอันนี้เป็น8ใช่ไหมหัวใจ
โอเค นี่เป็นแผ่นนะคะ
เดี๋ยวป้าจะยิงพลอยเลยนะ
ดูนะคะ
ลงป่ะ
ลง
ลงฮะ
ทุกคนลงไหม
เออ
ใช่ไหม ถ้ามันลงบอกในคอมเมนต์นะคะทุกคน้
เย
ป้าโกงเอาใหม่เมื่อกี้เราแค่พอแค่โชว์ให้วิว
อ๋อโอเค
ว่าพอไม่โกง โอเค เราตีนะคะทุกคนเราตีแอร์กันกัน พลอยจะ เพยพลอยจะไปแอบอยู่ ข้างหลังอ้อม เอ๊ะเขาโกงนี่1 2 3ไม่ รักษาชีวิตเฮ้ยพออาจจะแพ้ก็ได้นะแต่
เฮ้ย
ไม่ชีวิต เฮ้ยพอจะแพ้ป่ะเฮ้ยพอจะแพ้ป่ะ ไม่
เอ้ยตายเหรอ
ตาย
ชนะ game over
ก็คือทุกคนเทยทีชนะนะคะทุกคน
เหลือพลังชีวิตอยู่3รอบสุดท้ายนะ
ล่าสุดท้ายเราโฟแล้วกันนะคะ ก็คือ1-3นะคะ ไม่ใช่1-2นี่ใช่
ใครชนะชนะเลยนะรอบนี้
โอเค
เอายัง ใส่กระสุนเป็น9ยัง
แล้วนึง ขอปิดเปิดใหม่ก่อน กู ขอเลิกทิ้งหวัดสิบ้า บายยิงสิบายยิง ไม่เห็นตาย
<coughs> โอ้ย
โอ้เขาตายด้วย
ได้เปล่า
ไม่เพราะว่าอยู่ทีมเดียวกัน
เอ้า ทีมมันป้ามัน สีไว้นะ
Red team อ่ะ1 2 3
เฮ้ย ทำไมยิง
ตายแล้วเหรอ ตายแล้ว
ยังลงไปหนึ่ง
เอาเสียนะคะทุกคน ก็คือ คอมเมนต์
ทำไมป้าโดนยิงอีกแล้วเนี่ย
กับติดตาม กับไลค์นะคะถ้าเผื่อคิดว่า Player Ploy จะ win แล้วก็แค่ไลค์ถ้าเผื่อ Player Team จะ win คุณผู้ชมคิดว่า Player Ploy จะ win เหรอคะ หรือ Player Team คะโอ้ไม่ค่ะ Player Team ชนะแน่เลยค่ะ ไม่ค่ะผู้ชมแต่ผู้ชมคะว่าตายแล้วจ้ะป๊าป๊า
ตายแล้ว อะไร
ก็คือ Player Team ชนะนะคะผู้ชมแต่คือเราเชิญ ติดตามกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะบ๊ายบายค่ะ
บายบาย
เอ๊ะกดตรงไหนเนี่ย ปีด
ทำอะไรหรอป้าจะเอาถังไม่เก็บ
จะเอา นี้
เฮ้ยระวังมันหล่น
เอาไม่ออก
หรือดันนี่ขึ้นนี่เฉยเนี่ยจับโทรศัพท์นะ เอาเลย
ก็เอาขึ้นข้างบนไง เอาขึ้นข้างบน เอาขึ้นไง ฟ้าลงเหรอ ฟ้าลงเหรอ ลง โอเค
โทรศัพท์ป้าขึ้นบนทำไม
โอเค
เพื่ออะไร
ตูดคุณ ไป เอามันอัดอยู่ตั้งนาน